ให้แม่ดูดนิ้วตัวเอง แล้วขนมแม่เอามาเข้าปากแม่เลย หลุดออกมาแล้วเนี่ย มันเลอะหมดแล้วเนี่ย เออปากเลอะหมดเลย <laughs> เลอะหมดแล้วลูกกินดีๆ <laughs> กัดนิ้วคนเลย อืม อร่อยมาก ปากเลอะหมด <laughs> อ๋อ แม่กินหมดนะ ให้แม่กินใช่ไหม รู้ มันยังไม่หมดนะแม่รู้แล้วเดี๋ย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 วแม่เอาให้ อุ้ย นี่ นี่ขนมนี่ เดี๋ยวก่อน ก็กินให้มันหมดก่อนเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ก่อนมันเลอะหมดแล้วลูก เต็มเสื้อแม่หมดแล้วเนี่ยเนี่ย เสื้อแขนยาวแม่เนี่ย แม่ได้ไปซักเนี่ย อืม เลอะหมดแล้ว เลอะหมดแล้วมันนี่ อืม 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 อืมเลอะ <laughs> อืม ดูมือสิเนี่ย ดูมือสิเนี่ยคราวนี้มือมือ ดูมือ นู่นนู่นแม่ไปไว้ข้างบนนู่นแล้ว